สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับวันนี้เรามารีวิวกองทุนกันอีกหนึ่งกองนะครับเป็นของทางไทยพาณิชย์นะครับตัวนี้ได้รับความนิยมแล้วก็เป็นกระแสในช่วงนี้อย่างมากเลยหลายคนบอกว่าเมื่อไหร่จะรีวิวสักทีมีพิมพ์เข้ามาขอรีวิวตัวนี้เยอะเลยนะครับเพราะว่าต้องบอกว่ามันผ่านช่วงของการ IPO กองทุนไปแล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสมานั่งทำครับแล้วก็เป็นจังหวะที่ดีด้วยนะครับวันนี้เราจะมาอยู่กับกองทุนที่ชื่อว่า SCBBLOC นะครับก็เป็นการลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Blockchain นะครับวันนี้เรามาดูรายละเอียดกันว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของแต่ละกองทุนที่แต่ละสินทรัพย์ที่เขาเลือกในกองทุนตัวนี้นะครับมีรายละเอียดยังไงบ้างมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับบนหน้าเว็บไซต์ของ SCBAM เนี่ยนะครับเขาจะมีตัวเหมือนเป็น banner บอกเลยว่าเนี่ยเป็น PR การลงทุนนะครับว่าลงทุนใน Blockchain เทรนด์ของเทคโนโลยีที่เปิดที่พร้อมจะเติบโตในอนาคตนะครับของ SCBBLOC จริงๆมันผ่านพ้นช่วงระยะเวลาการ IPO ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรครับคือมันอาจจะไม่ได้ซื้อในระยะเวลา IPO ในราคาNAV 10 บาทแต่เราสามารถซื้อในช่วงเวลาหลังจากนั้นได้มาดูรายละเอียดกันครับนะครับกองทุนตัวนี้เขาบอกว่าเป็นกองทุนที่ อยู่ความเสี่ยงระดับ 6 นะครับคือกองทุนรวมหุ้นแล้วก็มี 2 ชนิดนะครับเป็น SCBBLOC นะครับ BLOC วงเล็บ A นะครับตัวนี้เป็นชนิดสะสมมูลค่าหรืออีกตัวหนึ่งนะครับใครที่ชอบช่องทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ SCBBLOC วงเล็บ E นะครับตัวนี้สามารถเลือกซื้อได้ผ่าน SCB AM Fund Click นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้างล่างดีกว่าตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจว่ารายละเอียดของกองทุนตัวนี้นะครับมีตรงไหนที่มันเป็นประเด็นเป็น topic ที่น่าสนใจบ้างเขาบอกว่าทำไมถึงต้องเป็น SCBBLOC นะครับทำไมน่าสนใจอย่างแรกเลยก็คือว่าการลงทุนในกองทุนรวมตัวนี้จะไปลงสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Blockchain นะครับเทคโนโลยี Blockchain เนี่ยเป็นเทคโนโลยีเดี๋ยวจะมีเบื้องหลังนะเขาจะมีรายละเอียดบอกเลยนะครับว่าเบื้องหลังของ Blockchain ทำอะไรยังไงบ้างแต่เขาบอกว่าอันนี้เน้นในการสร้างผล ตอบแทนการเติบโตของเทคโนโลยี Blockchain นะครับมี exposure ทางอ้อมนะครับมีโอกาสได้รับผลตอบแทนทางอ้อมใน cryptocurrency นะครับ จริงๆต้องบอกว่ามันไม่ได้ไปลงทุนใน cryptocurrency โดยตรงนะครับไม่ได้ไปซื้อเหรียญต่างๆแล้วก็มาเป็นกองทุนแต่ว่าเป็นในรูปว่าไป support เบื้องหลังของเทคโนโลยีของ cryptocurrency ก็คือบล็อกเชนนะครับทีนี้มันก็มีโอกาสที่จะได้ผลกำไรจากการที่เหรียญ cryptocurrency ได้ความนิยมหรือเขาเรียกว่า hype ใช่ไหมนะครับแต่ว่าความผันผวนในการลงทุนตัวบล็อกเชนเนี่ยมันต่ำกว่าการไปลงทุนใน cryptocurrency เต็มๆเพราะว่าจริงๆบล็อกเชนมันก็จะมีเทคโนโลยีบล็อกเชนมันก็คือบริษัทเบื้องหลังถูกไหมนะครับบริษัทต่างๆที่ลงทุนในกลุ่มของเทคโนโลยีตัวนี้ไม่ใช่เหรียญที่มันไม่ได้มีแบบมันมีแบบ upside downside ที่แบบไม่จำกัดนะครับก็จะมีความเสี่ยงที่สูงกว่า ทีนี้ในส่วนของกองทุนหลักนะครับก็จะใช้เป็น Invesco เป็นการร่วมมือกัน2เจ้าครับ Invesco กับ Elwood นะครับรวมกันเป็นตัว Global Blockchain นะครับก็เป็น ETF ที่มีสภาพคล่องสูงมากนะครับตามที่เขาบอกเลยซื้อขายได้ทุกวันเพราะตอนนี้กำลังแบบได้รับความนิยมนะครับตัวกองทุนรวมเนี่ยมีการกระจายการลงทุนเนี่ยนะครับอยู่ใน เรียกว่าระบบนิเวศธุรกิจหรือว่า ecosystem นะครับในบล็อกเชนเนี่ยอยู่ถึง 45-75 บริษัททั่วโลก ตรงนี้ถือว่ากว้างมาก ถือว่าการกระจายตัวค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว เขาบอกว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนมันคืออะไรนะครับ คือเราต้องเข้าใจคำว่า disruptive ก่อน disruptive คือการที่มันไปล้มเรียกว่าเทคโนโลยีเก่าๆเพื่อเปลี่ยนแปลงเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ก็เรารู้จัก PC personal computer นะครับ คอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานกันเนี่ยแหละ มาในยุคของอินเทอร์เน็ตนะครับ ในยุคของ 90 เรามีอินเทอร์เน็ตใช้งานกัน เริ่มมีสมาร์ทโฟนขึ้นมานะครับ มีโซเชียลเน็ตเวิร์กเพิ่มขึ้นมาจากการที่แท็บเล็ตของเราโทรศัพท์ของเราสามารถสัมผัสจอได้ถ่ายรูปได้นะครับ ก็เป็นต้นกำเนิดตั้งแต่ iPhone ที่เปิดออกมาแหละเนาะ iPhone แบบ iPhone Original iPhone 3 GS อะไรพวกนี้หลังจากนั้น BlackBerry ก็มา เราจะอยู่ในยุคที่ข่าวสารมันเริ่มเป็นแบบinformation เรียก ICT ใช่ป่ะนะครับ แต่พอยุคนี้ 2010 เนี่ยนะครับ ปีทศวรรษเนี้ยเราเป็น Internet of Value นะครับ คือมันมีการเก็บข้อมูล เราเรียก Big Data เราเรียกแบบ Virtualization มันมีหลายอย่างเกิดขึ้นมาก เพราะว่าเทคโนโลยีมันปรับเปลี่ยนเร็ว Blockchain เป็นหนึ่งในนั้นครับ ที่เป็นเทคโนโลยีที่มาในทศวรรษนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีการเก็บข้อมูลในรูปแบบต่างๆ มากยิ่งขึ้นคือมันเริ่มมีความต้องการหลากหลายรูปแบบอะความต้องการที่สามารถตรวจสอบความเป็น original ได้ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะเห็นเรื่องของการที่มันเริ่มเอามาใช้งานหลากหลายนะครับมีการลงให้ด้วยว่าเทคโนโลยีของบล็อกเชนคืออะไรบ้างนะครับ เรื่องของการจัดเก็บข้อมูลนะครับบล็อกเนี่ยหนึ่งบล็อกเนี่ยมันสามารถเอาข้อมูลใส่เข้าไปได้สำหรับคนที่ไม่ได้รู้เรื่อง IT นะครับให้มองเลยว่าเหมือนมันสร้างกล่องมากล่องหนึ่งแล้วกล่องนั้นเอาข้อมูลเก็บไปได้ โดยที่กล่องข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมันพิสูจน์ original ได้นะครับว่าใครเป็นต้นแบบมันมาจากตรงไหน แล้วข้อมูลเปลี่ยนแปลงไม่ได้ วันนี้ให้เรานึกอย่างนี้ครับ ถ้าเรามีคอมพิวเตอร์เนี่ยเราเก็บข้อมูลเก็บไฟล์แบบไฟล์เอกสารสักไฟล์หนึ่งเข้าไป เราจะพิสูจน์ยังไงครับว่าไฟล์นี้มันเป็นต้นฉบับ แล้วไฟล์นี้ไม่ถูกเปลี่ยนแปลง เทคโนโลยีเก่าๆ เราไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับ หรือพิสูจน์ได้แต่ใช้ cost หรือใช้ค่าใช้จ่ายสูง แต่บล็อกเชนจะบอกเลยครับว่าข้อมูลที่ input ใส่เข้าไปในบล็อกนี้มันจะเป็น original แล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่อีกข้อดีหนึ่งคือมันสามารถ trace กลับมาได้นะครับคำว่า trace กลับมาคือย้อนกลับมาดูได้ครับว่าเอ้ยกองทุนนี้แบบนี้อันนี้คือเป็นแบบ original มาจากต้นนี้ 1 2 3 4 มันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นเกิดขึ้นได้นะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเทคโนโลยีของบล็อกเชนอีกเรื่องหนึ่งคือการกระจายศูนย์หรือจริงๆมันก็คือ decentralize เนาะคือภาษาอังกฤษคือ decentralize คือการกระจายข้อมูลออกไปครับการกระจายข้อมูลออกไปคือไม่มีผู้ใดผู้หนึ่งถือไว้อย่างเดียว แต่ทุกคนแชร์กันนะครับเมื่อก่อนเราจะบอกว่าถ้าเรานึกถึงบัญชีนะครับบัญชีธนาคารเรารู้กับธนาคารแค่2คนว่าเรามีเงินเท่านี้เท่านี้ แล้วถ้าเกิดธนาคารฝั่งธนาคารเปลี่ยนแปลงแล้วเราไม่รู้อะนะครับก็จบ แต่ว่าตอนนี้เทคโนโลยีใหม่คือเขาบอกว่างั้นทุกคนนะถือบัญชีทุกคนไว้เลย รู้ไว้เลยว่าผมมี 1,000 บาทA มี 1,000 บาท B มี 1,000 บาท แต่ทุกคนนะรู้หมดเลยนะว่ามี 3 บัญชีอ่ะพันพันพันแต่ไม่รู้ว่าบัญชีนี้ของใครนะครับ มีเฉพาะเจ้าของเท่านั้นที่ถือกุญแจที่เรียกว่า private key เนี่ยถึงจะรู้ว่าไปไขดูแล้วรู้ว่านี่ของฉันนะครับ ฉันสามารถเอาเงิน 1,000 บาทนั้นออกมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีถ้าเปรียบเทียบง่ายๆจะประมาณนี้ แต่ทุกคนจะรู้หมดครับว่าเรามีบัญชีที่มี 1,000 อยู่ 3 เล่ม วันไหน 1,000 บาทเนี้ยมันโตขึ้นเป็น 2,000 บาท ทุกคนจะถูกอัปเดตข้อมูลพร้อมกันทั้ง network เลยครับว่ามี 2,001 บัญชีอีก 1,002 บัญชี ทุกคนรู้หมดแต่ไม่สามารถเข้าถึงได้ แต่ตรวจสอบได้นะว่า 1,000 ที่เพิ่มมามาจากไหนมาจากใครนะครับเนี่ยเอาแบบอธิบายง่ายๆจะเป็นลักษณะนี้ เพราะนั้นเนี่ยป้องกันเรื่อง security ความปลอดภัยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เรื่องของการ trace กลับไปได้ดูแบบย้อนหลังได้ว่ามาจากไหนนะครับรวมถึงข้อมูลตรงนั้นเนี่ยพอมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้มันเลยพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นแบบมันเขาเรียกว่าเป็นอัตลักษณ์ใช่ป่ะเป็น identity คือมันมีชิ้นเดียวมีอันเดียว เราเลยเห็นเทคโนโลยีที่เขาเอาไปทำหลายอย่าง เช่นรูปภาพทำไมเดี๋ยวนี้รูปภาพใน ใช้ในพวกบล็อกเชนมา แล้วบอกว่าเนี่ยคือรูป original เพื่อแก้ปัญหาเก่าๆครับ เช่นภาพโมนาลิซาที่บอกไม่ได้เลยว่าวันนี้ไหนอันไหนคือต้นฉบับ ต้องใช้พิสูจน์กันทางวิทยาศาสตร์ไม่ต้องเดี๋ยวนี้เราใส่อัตลักษณ์ลงไปอยู่ในบล็อกเชนเราบอกได้เลยว่าเนี่ยคือของจริงนะครับลักษณะประมาณนี้ จริงๆก็มีอธิบายในเรื่องของบล็อกเชนแล้วก็เบื้องหลัง cryptocurrency ไปด้วยนะ เอาง่ายๆแล้วกันครับ พอมันมีการบันทึกธุรกรรมลงไปหรือ transaction เนี่ยนะครับ หรือเราบันทึกข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ลงไปในบล็อกเนี่ยนะครับบล็อกเนี้ยมันจะถูกสร้างไว้อยู่ในเขาเรียกเป็น peer to peer network พูดแล้วเดี๋ยวจะงง peer to peer network คือเอาง่ายๆ คือทุกคนน่ะมันสื่อถึงกันนะครับแล้วทุกคนจะถูกเรียกว่า node นะครับข้อมูลถูกแลกเปลี่ยนกัน แล้วมันจะต้องมีคนคอยตรวจสอบนะครับที่เราบอกว่าขุดขุดเนี่ยแหละ ขุดคือการแบบทำ confirmation หรือการยืนยันบล็อกนั้นว่าเฮ้ยเนี่ยบล็อกนี้เป็นอย่างนี้บล็อกนี้เป็นอย่างนี้นะครับก็มีการ confirm กัน validate อะไรเรียบร้อยเสร็จข้อมูลลงบล็อกบล็อกถูกปิด แล้วก็ต่อบล็อกใหม่ขึ้นมา ทีนี้บางคนถามว่าเออแล้วข้อมูลมันจะบอกได้ไงว่ามันเป็นแบบ มันถูกต้องมันไม่ถูกเปลี่ยนแปลง เวลาที่ให้นึกอย่างนี้ครับ ถ้าเรามีข้อมูลชุดหนึ่งชุด A นะครับแล้วเราสร้างข้อมูลชุด B ขึ้นมา ข้อมูลชุด B เนี่ยในส่วนหัวของชุด B จะไปเอาข้อมูลชุด A มาทำเป็นเหมือนเป็น header เป็นเอกลักษณ์แล้วก็มาแปะไว้ด้วยนะครับถ้ายกตัวอย่างง่ายๆ คือเหมือนกับผมบอกว่าเนี่ยตัว B เนี่ยมันเป็นสายเลือดเดียวกับ A นั่นแหละ เหมือนถ่ายทอดทางพันธุกรรมมาว่าเอาข้อมูลของ A ทั้งหมดมายุบรวมแล้วก็มาแปะประทับตาไว้ที่ B จริงๆ มันจะเป็นลักษณะนี้ครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราย้อนกลับมา เฮ้ย ถ้ามีข้อมูล C ที่ต่อจาก B อีกเป็นไง อ๋อ ก็รู้แล้วว่ามาจาก B แล้วมา B ก็มาจาก A มันจะถูกย้อนกลับไปได้นะครับ เนี่ยคือคุณลักษณะพิเศษที่เขาคิดขึ้นมาในส่วนของ Blockchain ทีนี้มันเอามาถูกใช้ใน cryptocurrency ก็เนื่องจากว่ามันเอามาเก็บข้อมูลได้ เขาก็เลยมาเก็บข้อมูลของตัวเหรียญว่าเรามีกี่เหรียญมีเท่าไหร่มียังไงนะครับ เพราะนั้นก็มันถูกเอาไปประยุกต์ได้หลายอย่างเลยพวก smart contract ของตัว Ethereum หรือของอะไรพวกนี้นะครับใช้งานได้ หรือแม้กระทั่งแบบ Ripple นะ XRP ใช้ในการส่งเงินระหว่างประเทศ ก็ใช้เทคโนโลยีประมาณนี้แหละนะครับ มันเหมือนกันเบื้องหลัง แต่อยู่ที่ลูกเล่นของแต่ละเหรียญแล้วว่าจะถูกเอาไปประยุกต์ใช้ ในพวก mobile app ในแอปธนาคารในฟินเทคต่างๆ ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนั้น แต่เขาก็เน้นย้ำนะว่า cryptocurrency เป็นแค่สื่อกลางแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับ สร้างอยู่ในเก็บอยู่ในบล็อกเชนโดยที่เข้ารหัสไว้ แต่ว่าไม่มีมูลค่าที่แท้จริงในตัวเอง อันนี้กลตเป็นคนกำกับมานะว่า cryptocurrency ทุกตัวตอนนี้ไม่มีมูลค่าที่แท้จริงในตัวเองนะครับ มันเลยไม่ตีตาว่าเป็นสินทรัพย์ทางการลงทุนนะครับ เพราะสินทรัพย์ทางการลงทุนต้องเงื่อนไขที่เขาบอกเนาะมันก็คือต้องสามารถตีมูลค่าในตัวได้ ซึ่งพอ cryptocurrency ไม่มีมูลค่าในตัวเนี่ยกลตยังมองว่ามันเป็นการเก็งกำไรนะครับเพื่อหวังผลทางกำไรอย่างเดียว แต่ยังไม่ได้มีมูลค่าพอที่จะเรียกเป็นทรัพย์สิน อันนี้เอาแบบทางแบบ ทางตัวอักษรแล้วกันนะครับ แต่ทางพฤตินัยหลายคนก็ใช้มันเพื่อการเก็บออมเงินได้แหละนะครับ ไม่มีลักษณะทางกายภาพจับต้องไม่ได้นะครับ ไม่มีการควบคุมโดยธนาคารกลาง ก็ด้วยเทคโนโลยี Decentralized เนาะเราทำคอนเซปต์ Decentralized คือกระจายศูนย์ ไม่มีใครถือคนใดคนหนึ่ง กระจายหมดทุกคนทุกคนรู้หมด มันเลยการควบคุมมันเลยเกิดขึ้นได้ยาก แต่ถามว่าทำได้ไหม จริง ๆทำได้นะ เมื่อไหร่ใครที่มันควบคุมได้เกิน 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ควบคุมได้แล้วถูกปะนะครับควบคุมเสียงการ confirm เกิน 50%น่ะมันก็เหมือนหุ้นนะครับ ถ้าบริษัทนี้มีคนถือหุ้นเกิน 50%เขาก็มีสิทธิ์ยกมือ พอยกมือเสร็จสิทธิ์เขาสูงสุดมันก็เรียบร้อยครับ ทุกอย่างก็เป็นการตัดสินใจของเสียงข้างมากนะครับ ก็คล้ายๆกัน ทีนี้เขาก็บอกว่าเฮ้ยปัจจุบันและอนาคตการเติบโตของเทคโนโลยีของบล็อกเชนเนี่ยมันน่าสนใจ เพราะว่าตอนนี้ระหว่างที่เขาสำรวจมา 451 กลุ่มบริษัทนะครับเขาบอกว่าบริษัทชั้นนำเนี่ย 52%เนี่ยเกี่ยวข้องกับการผลิตและมีแผนจะใช้งานตัวบล็อกเชนนะเกี่ยวกับอุตสาหกรรมแบบพวก manufacturing ต่างๆนะครับก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานนะครับถ้าเราจะเคยเห็นเราจะเห็นหลายแบบมากเลยว่าเอาบล็อกเชนไปใช้นะครับแต่ในธุรกิจตรงนี้ที่เขา list มามี finance นะครับตัวอาจจะเล็กนิดนึงผมอ่านให้ฟังมี finance ธุรกิจธนาคารนะครับมี healthcare manufacturing ก็พวกประกอบต่างๆนะครับยานยนต์พวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับมี government นะครับมีพวก education ก็คือการศึกษา ซอฟต์แวร์ IT ชัดเจนนะครับ business service บริการ service ทางด้าน support ธุรกิจต่างๆนะครับแล้วก็มีอื่นๆด้วยนะ สิ่งที่เราจะเห็นคือสีน้ำเงินเข้มทางด้านซ้ายสุดเนี่ยคือกลุ่มที่ใช้แล้วใช้บล็อกเชนในการทำงานแล้วถือว่าเยอะเหมือนกันนะไม่น้อยนะครับแล้วก็กลุ่มสีตัวสีน้ำเงินอ่อนตรงนี้นะครับตัวสีที่2เนี่ยเป็นกลุ่มที่บอกว่ามีแผนว่าจะ implement หรือว่าติดตั้งใช้งานตัวบล็อกเชนเนี่ยใน 24 เดือนข้างหน้านะครับส่วนสีฟ้าเลยนะครับสีฟ้าอ่อนตรงนี้ มีการคิดอยู่ consider นะครับ แต่เขาบอกยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะมีการ implement คือการใช้งานเต็มรูปแบบ แต่กำลังอยู่ในช่วง research อยู่นะครับ ส่วนสีเขียวคือยังไม่ได้ใช้ และยังไม่ได้มีแผนที่จะใช้ด้วย ถ้ามองไปในมุมของการเติบโต โอเคแหละ วันนี้มีคน adopt หรือมีคนใช้ตัวเทคโนโลยีนี้พอสมควรละ แต่ในอนาคตก็ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะ เพราะนั้นการที่เราเป็นนักลงทุนเรามองที่อนาคตเราไม่ได้มองปัจจุบันอย่างเดียว ปัจจุบันมันโอเคแล้วแหละ แต่ในอนาคตมันต้องมีพื้นที่ให้มัน growth เพราะนั้นตรงนี้พื้นที่ยังเยอะอยู่นะครับ ประมาณสัก 50%เลยทีเดียว เรื่องของการเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ จริงๆเขาเขียนหลายอันนะ กลุ่มของธนาคาร กลุ่ม payment ต่างๆ ก็อย่างที่บอกครับ โอนเงินข้ามประเทศ ระหว่างอย่างบ้านเราอะครับ ไทยกับญี่ปุ่นโอนเงินได้ภายในแบบ กี่วิอะเขาบอกไม่กี่วินาที เพราะว่ามันไม่ต้องใช้เมื่อก่อนเราโอนเงินไทยญี่ปุ่น ใช้เวลาการ confirm ทำนู่นทำนี่ธุรกรรมประมาณ 7-14 วันนะครับ ไปต่างประเทศเนี่ยมันนาน แต่ว่าด้วย Ripple XRP เนี่ยภายในไม่กี่วินาทีก็จบแล้วนะครับ มีการ confirm หัวท้ายปลายทางจบนะครับ ก็เงินก็ถูกโอนแล้วนะครับ ด้านของ Cyber Security แน่นอน การเก็บข้อมูลใน Blockchain มันถูกโจรกรรมยากกว่านะครับ ไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้แต่บอกว่ายากกว่านะครับ เรื่องของ supply chain นะครับ ยกตัวอย่างเลย ถ้าเราดูให้ต่างประเทศเนี่ย คนที่เขาปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเนี่ยนะครับ หรือเลี้ยงที่แรกที่ผมได้ข่าวมาตอนที่ผมศึกษาบล็อกเชนเนี่ยคือคนที่เขาเลี้ยงวัวนะครับ แล้วตั้งแต่วัวเกิดมาเอาเรียกว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเขาก็เอาข้อมูลเนี่ยเก็บใส่บล็อกเชนพอมีลูกออกมาเขาก็เก็บใส่บล็อกเชนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เสร็จแล้วทำไงต่อพอลูกเลี้ยงมาโตให้อาหารแบบไหนยังไง บันทึกว่าเคยป่วยไหมเคยมีโรคหรือเปล่าเขาจับใส่บล็อกเชนบล็อกเชนบล็อกเชนหมดนะครับจนกระทั่งวันที่พร้อมจะเปลี่ยนเป็นวัวนมใช่ไหมนมที่ออกมา หรือวัวเนื้อที่ออกมาเป็นเนื้อ สุดท้ายปลายทาง product ที่พวกเราในฐานะผู้บริโภคได้รับอะครับอย่างเช่นเนื้อสด เราสามารถสแกน QR code แล้ว trace กลับไปดูได้ ว่าตั้งแต่วัวตัวนี้เกิดมาพ่อแม่วัวเขาชื่ออะไร ถูกเลี้ยงแบบไหนเกิดเมื่อไหร่ รักษาไหมมีโรคหรือเปล่า ยังไงยังไงผ่านโรงฆ่าสัตว์ที่ไหน แปรรูปออกมาเมื่อไหร่ เราย้อนกลับไปได้เนี่ยคือความสามารถของบล็อกเชนที่มันดูได้ทั้ง supply chain เลยว่า ตั้งแต่เกิดจนถึงมาแปรรูปให้เราเนี่ย มันมาจากไหนยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีที่เป็น manufacturing พวกต่างๆ พวกนี้จะชอบมาก เพราะว่ามันได้ความโปร่งใส มันได้ความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ ในฐานะผู้บริโภคเราจะได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ เรื่องของ insurance แน่นอนนะครับ เรื่องของความโปร่งใส Internet of Things นะครับ เรื่องของ charity เรื่องของการกุศลการบริจาคนี่ก็เอาไปใช้เยอะนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดเหตุเหมือนบ้านเราเจอบ่อยๆนะครับ เปิดบัญชีมาเฮ้ยโกงหรือเปล่าครบหรือเปล่านะครับ ก็มาช่วยตรงนั้น เรื่องการ voting หรือการที่เอาง่ายๆเลือกตั้งอะนะครับ ต่อไปเลือกตั้งมันมีการจริงๆที่อเมริกาเคยเอามาทดลองรอบหนึ่งแล้วใช่ป่ะ ตอนที่จะเลือกระหว่างโจไบเดนกับ โดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหมเริ่มมีการมาลองใช้ดูนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่า implement ได้จริงๆ มากน้อยขนาดไหนนะครับ Healthcare ก็เก็บข้อมูลประวัติคนไข้สามารถแชร์กันได้ ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเปลี่ยนแปลง ไม่มีสิทธิ์แก้ไขทำ original ไว้นะครับ หรือว่า หลายอย่างเลย Food Safety เรื่องอะไรต่างๆ สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้นะครับ เขาบอกว่าการเติบโตมันยังอยู่ในช่วงของการเติบโต แล้วก็ไม่ใช่ช่วงลองผิดลองถูกนะ เพราะว่าลองผิดลองถูกมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็เป็นช่วงที่มีคนเริ่มเอาไป implement จริง ๆ แล้วด้วยนะครับเพราะนั้นความน่าสนใจของบล็อกเชนมีแน่ๆนะครับ บริษัทที่เขา list มานะครับที่เริ่มเอาไปใช้แล้วก็ตามที่เห็นนะครับ มาดูย้อนได้นะครับ ก็ ไปในส่วนที่อยากให้ดูเลยดีกว่านะครับ ในส่วนที่ให้ดูก็คืออันนี้พวกกองทุนเนาะไม่ได้พูดถึงนะครับว่าระหว่าง Elwood กับ Invesco ทำอะไรยังไงมาอ่านเองได้นะครับ ในส่วนนี้ บอกวิธีการหมดเลยว่าคัดเลือกบริษัทต่างๆ มายังไง เขาจะมี criteria ต่างๆ มีเงื่อนไขต่างๆ ครับว่าเฮ้ยจุดนี้น่าสนใจ จุดนั้นน่าสนใจ Index เป็นแบบนี้ เอาจุดไหนมาในเรื่องของการdeveloping ในเรื่องของการที่ไป support hardware สำหรับ cryptocurrency hardware อะไรเงี้ยเขาก็จะ มีวิธีการเลือก ตัวสินทรัพย์เข้ากองทุนอยู่นะครับ ก็ ในส่วนของตัวรายละเอียดกองทุนนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นเราจะเห็นว่า Blockchain Financial Service เน้นไปทางด้านของธนาคารนะครับ Technology Solution ก็เอาไปใช้ในงานด้านต่างๆ รวมถึง Crypto Mining Hardware ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บริษัทที่ผลิต chipset <laughs> AMD นะครับ NVIDIA ไต้หวัน Semiconductor อยู่ในนี้ด้วย เพราะมันเป็นรากฐานของการไปผลิตตัว Crypto Mining เนาะฮาร์ดแวร์นะครับก็คือพวกการ์ดจอต่างๆ นั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมชอบในตรงนี้นะครับ 1 กระจาย sector สวย 2 ก็คือว่ากระจายภูมิภาคดีนะครับอเมริกา 32 ญี่ปุ่น 23 แคนาดา 14 เกาหลี 10 อะไรเงี้ยกระจายตัวค่อนข้างดีไม่ได้กระจุกตัวแบบ 20 แบบ 30 50 80%นี่มันอยู่ที่ประมาณ 30 20 10%ถือว่ากระจายตัวค่อนข้างดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับมาอ่านเพิ่มได้ผลการดำเนินงานสวยงามดีนะครับ ก็ตัวนี้มี 2 ตัวเนาะ SCB Block วงเล็บ A กับวงเล็บ E นะครับ ค่าธรรมเนียมวงเล็บ A อยู่ที่ 1.167%นะครับ ส่วนค่า front นะครับ 1.07 ส่วนถ้าเป็นตัว E นะครับ 0.09 น้อยมากๆ ไม่ถึง 0.1 นะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ใช้ก็มาใช้ตัวนี้ได้สำหรับตัว E นะครับ ถ้าขายคืนนะครับ คือ back end เนาะไม่มี front end แต่มี back end 0.1 นะครับ ก็อันนี้ 1.0 นะ <laughs> แต่อันนี้ 0.1 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่เล็งๆไว้ ผมว่าไปใช้ตัว E ก็ได้นะ E class SCB block วงเล็บ E นะครับ ตัวนี้ นี่ E class นะครับ Electronic Class ตัววงเล็บ E ก็ซื้อผ่าน SCB AM Fund Click ได้นะครับ ตัวนี้ก็จริงๆ มันเหมือนกันทุกอย่างนะ มันต่างกันแค่ว่าช่องทางการซื้อขายนะครับ แล้วก็เรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับ ก็วันนี้มาเล่าให้ฟังแล้วกันครับ แล้วก็มาทำความเข้าใจมาอธิบายขยายความเพิ่มสำหรับหลายๆ คนที่อ่านแล้วอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ผมก็มาเติมเพิ่มให้นะครับ ในการที่เราเอาฝั่งของ IT ที่เรารู้อยู่แล้วมาอยู่กับการลงทุน ชี้ให้เห็นเรื่องของ growth หรือเรื่องของโอกาสใน ในอนาคตนะครับว่าทำไมบล็อกเชนถึงน่าสนใจ ส่วนตัวบอกว่าตัวนี้ใช้ได้นะครับแล้วก็มาใหม่มีความน่าสนใจสูง แต่ต้องเข้าใจว่าบริษัทภายใต้เนี่ยมันไม่ใช่ธุรกิจบล็อกเชนทั้งหมด แต่มีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีบล็อกเชนอย่างที่บอกครับ พวกชิปเซตต่างๆ พวกจริงๆ น่าจะมีบริษัทที่ผลิตพวกคอมพิวเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็ลองดูรายละเอียดตัวสินทรัพย์เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สามารถซื้อได้ง่ายๆเลย เดี๋ยวนี้ลงทุนได้ละนะครับ ก็ใกล้น่าจะหมด พอมันหมด IPO ไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็ทุกคนก็ซื้อได้นะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวตัว SCB Block นะครับ ก็เป็นหนึ่งกองทุนที่เพื่อนๆขอเข้ามาเยอะมากนะครับก็วันนี้ก็มาทำรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ลองบอกหน่อยครับ ชอบไม่ชอบ คอมเมนต์ด้านล่างบอกหน่อยจะได้รู้กันนะครับ ซื้อไม่ซื้อเอาไม่เอาบอกเลยครับ จะได้รู้กันเป็นเรียกว่าเป็นลายแทงให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับโอเคแล้วใครอยากดูกองทุนไหนนะครับ เพิ่มเติมคอมเมนต์ด้านล่างเลยแล้วเดี๋ยวผมมารีวิวให้แบบนี้นะครับ ก็หวังว่าจะได้ความรู้นะครับแล้วเอาไปใช้ได้จริงนะครับ วันนี้ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ